ความสัมพันธ์นี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ก็จับได้3ใบนี้นะ ตัวคุณเน่ะเป็นเหมือนพระแม่อุมานะคะ ความหมายคือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งสวยเผ็ดดุ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ดุ บางคนอาจจะเป็นระดับผู้บริหารก็ได้นะ ตามนี้นะคะ มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็ถามว่ากับคนที่มีประเด็นกับคุณน่ะ จริงๆ คนที่มีประเด็นกับคุณตอนนี้เขาอาจจะมีอะไรที่ปิดบังคุณอยู่นะ ได้ไพ่ทักษะ หรือเขาอาจจะมีความ บางคนก็คือความเป็นความตาย บางคนก็คืออาจจะเป็นอุบัติเหตุ บางคนก็อาจจะเป็นความผิดพลาด จะผิดพลาดในเรื่องอะไรนั้น เป็นได้ทุกเรื่องนะคะ ที่เขาอาจจะยังไม่ได้บอกคุณประมาณนี้นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ย บางคนเวลาที่เขามีเรื่องในใจใช่ไหม เขาก็จะเอาเรื่องนั้นน่ะเก็บไว้อยู่ในใจคนเดียวแล้วก็ไม่บอกเรา แล้วก็ทำให้มันมีประเด็นเป็นปากเสียงกันได้ประมาณนี้นะคะ ถามว่าเขาจะไปต่อกับคุณ หรือจะพอแค่นี้ หรือคุณจะไปต่อกับเขาไหม หรือว่าจะหยุดแค่นี้ ตามหน้าไพ่ขึ้นว่าได้ไพ่ขันธกุมารนะคะ ไพ่ขันธกุมารเนี่ยคือเป็นเด็กที่เก่งแกร่งออกจะห้าวหาญด้วยนะ แล้วก็รบ100ครั้งชนะ100ครั้งนะ ชนะทุกเรื่อง นั่นหมายความว่าเขาก็จะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ถ้าตรงกับแรนดอมของใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ